Hello สวัสดีค่ะ ตอนนี้กินของเขาเรียบร้อยแล้ว จะมากินซาลาเปาทีเด็ดของร้านฮงเปานะจี
สเอ๋
แผ่นแผ่นแผ่น
น่ารักมากเลยอ่ะ
ซาลาเปาเป็นไส้ลาวานั่นแหละ เป็นทีเด็ดของร้าน signature ที่จะต้องกิน เซช่วยโซดา หนึ่งรูป ฉันรู้หรอกเธอเอาไป จะมาเน่เดี๋ยวต้องทำนี้
แหวก
อุ๊ย แล้วจะเห็นไหมอะแต่โซดาต้อง อุ๊ยโซดาอยากให้อันนี้ชัดอะเออเจ๊จับอันนี้แล้วโซดาจะไปถ่ายอันนั้นที่ชัดๆเอานี้ออกก่อนเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
จับให้ไหมใจไหม อุ้ยทำนะ
มาดูกันนะ ปันปันรีบเห็นไหมทุกคน มันดีงามมากเลยอ่ะ โอ้ยแบบ มีโชว์โทรศัพท์ด้วย มีไลฟ์โชว์อยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วย โอเคเจไปตั้งเลยโซดาจะกินแล้ว มาหม่ำกันซาลาเปาไส้ลาวาโซดากลัวซาลาเปามากเลยตอนเนี้ยโซดาเพิ่งพ้นจาก
ฉันก็ว่างั้นแหละ
พ้นขีดอันตรายมา
ค่อยๆกินนะลูก
กลัวมากเลยอะ เข็ดหลาบมากเลยอะ
โชว์โชว์โชว์
โชว์โชว์โชว์
นี่ค่อยกินนะลูก
อืมอร่อย เป็น คัสตาร์ดไข่เค็ม อร่อยดีเราชอบแต่ว่า จริงๆอ่ะที่ ที่ ฮ่องกงมีร้านหนึ่งจะชอบมากชื่อร้านเลยการ์เด้นแต่เป็นไส้เป็นซาลาเปาทอดนะเป็นไส้คัสตาร์ดแต่มันเป็นคัสตาร์ดไม่มีไข่เค็มอ่ะเจ๊มันอร่อยมากอันนี้มันเป็นไข่เค็มส่วนมากมันจะเป็นไข่เค็มแต่ว่าอันนี้อร่อยกว่าเชฟแมน
อืม อืม
อันนี้อร่อยกว่าเชฟแมน
เหรอ มันเค็มไหม หวาน
เป็นคัสตาร์ดหวานแต่ว่ามีใส่ไข่เค็มเจ๊ตั้งกินได้แล้วเดี๋ยวมันไม่ร้อน
อืม โอเค
ตั้งดีๆ อร่อยดีอร่อยกว่าเชฟแมนนะ ชีเด็ดชีเด็ดชีเด็ด
อืมโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค เยอะมากเลยอ่ะ คือแบบ